ครับ ครับผมพ่อพี่น้องนะครับเด้อมื้อนี้อาจารย์กะ สมหวังกะได้มานะครับพาพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ เพิ่นได้มาเบิ่ง อ่าอาจารย์เพิ่นนะครับรอพระ นะครับก็สิได้เอาพระสององค์ปางจักรพรรดิ ปางจักรพรรดิสมเด็จองค์ปฐมครับมื้อนี้สององค์ก็ได้เอาขึ้นรถ อาจารย์สมหวังนะครับเพราะว่าสิได้ไปรอพระ อยู่สถานที่จังหวัดขอนแก่นครับ นะครับอันนี้ก็นะครับได้ขึ้นมาเบิ่งเป็นรอพระไว้แล้วบ่ว่า อ่าเจดีย์นะครับโอ้ครับพ่อพี่น้องเอ้ย เออพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์เพิ่นรอพระกะโอ้งามค่ะงามเนี่ย ครับบ่ธรรมดาครับพ่อพี่น้อง นะครับบ่ธรรมดา อ่าถือว่า เป็นบุญเป็นกุศลเอาพ่อพี่น้องอาจารย์ก็สิได้ให้เห็นภาพ นะครับ <coughs> ที่เพิ่นได้ล่อไว้ นะครับบ่ว่า เจดีย์กะ เฮ็ดไว้หลายครับพ่อพี่น้องนะครับอ่า อยู่สถานที่ตรงนี้ก็คือ อ่าจังหวัดขอนแก่น ท่าคันโท นะครับ หมู่บ้าน บ้านเก่าครับบ้านเก่าพ่อพี่น้องนะครับ วัดเพิ่นก็คือวัดธรรมผู้ ผู้ ถ้ำนะครับวัดธรรมผู้ถ้ำพ่อพี่น้องเอา นี่คือ เพิ่นได้รอไว้นะครับ อ่าผู้ใดอยากบูชานะครับ อ่าตรงนี้ก็เชิญได้พ่อพี่น้องเชิญได้เพิ่นว่า องค์ละห้าร้อยนะครับปางจักรพรรดิองค์ละห้าร้อย นะครับองค์หนึ่งก็คือห้าร้อยนะครับ เออผมมาเห็นแล้วมือนี้ก็รู้สึกว่าอ่า ภูมิใจนะครับดีใจ นะครับ ได้มา เบิ่งเพิ่นรอแล้วกับฝีมือ ครับล้วนๆครับ อืม มีผู้ที่มาบูชานะครับ ก็หลากหลายพี่พี่น้องนะครับอยู่บนภูเขานะครับเด้อครับพี่พี่น้อง อ่าอยู่จังหวัดขอนแก่นครับพี่พี่น้องจังหวัดขอนแก่น โอ้เพิ่นเฮ็ด ไว้ก็งามครับพี่พี่น้องเอาให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ ครับพี่พี่น้องอาจารย์กับฝัน ต่องวดเด้อพี่พี่น้องอาจารย์กับฝันว่าอาจารย์ได้กิน ข้าว นะครับแล้วก็มีคนหนึ่งก็สิไปใส่เบ็ดไปชวนอาจารย์อาจารย์ก็ว่าเจ็ดยังอยู่ครับพี่น้องเจ็ดยังอยู่ นะครับจังได้ก็สิเป็นเจ็ดหกครับพี่น้อง เจ็ดหก นะครับกับเจ็ดหกกับที่หกสี่เพื่อพี่น้อง อาจารย์คิดว่าเจ็ดหกและหกสี่ครับเพื่อพี่น้องเอา นะครับก็ให้เพื่อพี่น้องได้ชมกันงวดที่แล้ว อาจารย์ก็บ่ได้เอามาย้ำนะครับอ่าอาจารย์ได้ยินเสียงที่เขามาบอกนะครับต่องวด เขาก็บอกว่าหนึ่งแปดหนึ่งแปดสุดท้ายก็เจ็ดแปดครับเพื่อพี่น้องกักเขาอาจารย์ก็ได้ส่งไล่กลุ่มไล่ อ่า ญาติธรรมสุขุสุคน กา ผู้โชคดีอาจารย์ก็ดีใจนะครับเมื่อนั้นอาจารย์ก็ได้ออกคลิปคุณแม่ อายุ แปดสิบเก้าปีนะครับอาจารย์ก็ได้เขียนออกคลิปไปเจ็ดแปดตรงๆครับพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญเนาะพี่น้อง นี่คือบรรยากาศเด้อพี่น้อง อยู่ที่วัด ธรรมนะครับ อ่า อ่าวัดถ้ำ วัดถ้ำนะครับเด้อ ภูพาน คำครับพ่อพี่น้องนะครับ อ่านี่ก็คือบรรยากาศของพ่อพี่น้องครับอ่าจังใดก็ลองวิเคราะห์พิจารณานะครับเด้อพ่อพี่น้องกันนี่เป็นวิวที่อาจารย์ใน ผ้าหลวงพ่อเพิ่นมาเอาพระ ขึ้นรถนิมนต์สององค์ครับพ่อพี่น้อง อ้าวก็ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขุสุขคน
รอแทนเพิ่นด้วย
ครับพ่อพี่น้องนะครับอันนี้คือคืออาจารย์สมหวังนะครับในนิมิตของอาจารย์กะ ได้นิมิตต้องงวดนะครับงวดที่แล้วอาจารย์กะนิมิตต้องงวดนะครับกะ เขาเจ็ดแปด เต็มเต็มครับพ่อพี่น้องนะครับมือนี้อาจารย์กะสิได้ ปล่อย ให้พ่อพี่น้องนะครับได้วิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับ อ่างวดวันที่หนึ่งเมษายนครับอสมหวังปู่แปดศอกครับ อาจารย์ก็ได้ฝันนะครับได้นิมิต ครับนี่คืออาจารย์ตีไว้นะครับเอาพ่อพี่น้องลองไปวิเคราะห์พิจารณาอาจารย์เบิ่งนะครับเด้อเผื่อเป็นบุญเป็นกุศลเฮา ยังเหลืออีกหลายมือครับพ่อพี่น้องอ่า มื้อนี้อาจารย์ก็ได้มาเอา นิมนต์ พระนะครับอาองค์ พระ ปฐม เจดีย์นะครับ
นั่นหลวงตาปันเราอยู่วัดพ่อลำไหล
อ่า ขึ้นบนรถนะครับสององค์นะครับสมเด็จพระปฐมนะครับเด้อพ่อพี่น้อง
ว่าด้วยหลวงตาบ่จักได้
นะครับ อ่าก็ด้วยอานิสงส์ผลบุญ อ่า
วัดปันพญานาคก็อยู่วัดใน
ที่สิไป
วัดธรรม
รอพระอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเฮานะครับ ครับนี่ก็เป็นภูเขาที่พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์นะครับผู้ใดอยากได้พระ
ค่อยได้ไปเยี่ยมไปยามกันดอกมันยาก
นะครับ ก็ โทรเข้ามาได้นะครับ เพิ่นรอให้โดยตรง
ต่างไปต่างมันก็
นะครับ สร้างอานิสงส์ผลบุญให้โดยตรงครับพี่น้อง
มันไปยงไปวุ่นวายกันสิไปเจ๊กากันนี่ซื่อนะ
ครับ อ่าอันนี้ก็วิเคราะห์เด้อพ่อพี่น้องนะครับงวดวันที่หนึ่งอ่าเมษาเฮานะครับ อ่าวันที่หนึ่งเมษาครับพ่อพี่น้องอ่าท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับอ่าญาติธรรม เอฟ ซี ครับเอาบุญเอากุศลให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนจังใดก็ขอให้โชคดีร่ำรวย สุขุสุคนนะครับเด้อ ครับอันนี้ก็เป็นปาง ปฐมนะครับสมเด็จนะครับพ่อพี่น้อง ครับสาธุสาธุโชคดีรวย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 บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลนองทองไหลมา สาธุสาธุสาธุ